จนถึงตอนนี้นะครับที่เรามาจอดรถแล้วนั่งแล้ว
อืม
กำลังจะเข้าร้านแล้วบอกตามตรงเป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่รู้ว่ากูมาทำอะไรนะครับ
กูเป็นคนคุยกับเขากูยังไม่รู้เลยเขาให้กูมาทำอะไรนะ
เอาตรงๆนะผมพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะ
อ่า
กูไม่รู้ว่ากูมาทำอะไรหน้าปกเนี่ยคงเห็นแล้วว่าเรามาร้านเชฟโน้ต
ครับ
บ้านปูไข่ดองร้านเชฟโน้ตเนี่ยตั้งอยู่บางนาร้าน
ซอย 32
ทุกคนคงรู้แล้วมั้งแต่ว่าเชฟโน้ตเนี่ยคือก็สละเวลานะครับมาออกช่วงเราที่เป็นแบบว่าแช่น้ำทะเลแล้วก็โหวุ่นวายมากแต่ก็สนุกหุ่นโอ้โหประมาณใหญ่เลย
ครับ หนักเลยหนักใหญ่เลยอะ
หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วก็อัพคลิปนะครับโหโทรหาพี่อ้นจนแบบไม่พักไม่ผ่อนบอกว่าเฮ้ยมาร้านมั่งดิด้วยความล็อกของเรานะเราเลี่ยงมาตลอดนะผม ไม่ใช่ว่าอะไรนะแต่หมายถึงว่าด้วยโปรไฟล์แก Top Chef ดังอยู่แล้วแล้วช่องเขาเนี่ยมีคนดูเยอะอยู่แล้ว
อืม
ร้านอาหารเนี่ยปูไข่ดองเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนกินเต็มข้ามปีไม่ต้องการพิสูจน์อะไรทั้งสิ้นแล้วแล้วก็ไม่รู้โปรโมทอะไรแล้วอ่ะกูเลยมีคำถามจากบ้านว่าวันนี้กูมาทำอะไร
เฮ้ยหรือว่าแกอยากเลี้ยงข้าวเหรอวะจะเลี้ยงข้าวก็ไม่น่าใช่แล้วเลี้ยงข้าวคงบอกให้มากินข้าวที่ร้านเฉยๆป่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอเชฟโน้ตนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เคยกินของแกเราก็อยากจะรู้ว่าร้านอาหารที่มีคนจองข้ามปีเนี่ยมันมีรสชาติอาหารยังไงวะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะชวนเรามาทำอะไรนะครับผมก็งงเหมือนกันตอนนี้คุณไปติดต่อเชฟโน้ตกันเถอะเรื่องของเรื่อง กูนั่งอยู่กับปูเนี่ยกูจะสนิทกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> คุณอยู่เป็นเพื่อนผมนะเพราะคุณรู้อยู่ว่าเชฟโน้ตเขาโวยวายขนาดไหนผมขอร้องทุกคนอยู่เป็นเพื่อนผมแล้วไปด้วยกันนะ
อ่า ครับ
ไปครับผม
ดีครับ
ป๋าไปล้างหน้ามานะ
แล้วบอกว่าทำไมไม่โทรใครจะไปกล้าโทรเรียก
กูไม่รู้อ่ะ
ใครจะไปกล้า
ไอ้กูตรงเวลาไปอ่ะ
คนธุรกิจ100 ล้านใครจะไปกล้าโทรโธ่
เออ
โอ้เบอร์เจอร์ล่ะเบอร์เจอร์ไป
เฮ้ยป๋าไปไหน
ร้านอยู่ฝั่งนี้นะร้านนอกมีหลายอัน
เอ้าโธ่
หลับเฉยเลยโอ้โห
วันนี้อย่าลืมนะครับวันนี้เราจะไปด้วยกันนะครับดูว่า
ครับ คือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับวันนี้
เราจะไปจบตรงไหนของร้านนี้นะครับวันนี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่รู้ด้วยว่าจะจบตรงไหนเรามาลุ้นกันว่าเชฟโน้ตจะพาเรามาจบที่ตรงไหนนะครับผมเพราะว่าผมบอกตามตรงดูจากโปรไฟล์ของป๋าเนี่ยผมบอกกับผู้ชมเมื่อกี้เลยนะ
ผมไม่รู้อะไรเลย
กูมาทำไมเนี่ย
กูล้างหน้าไปหมดนะ
เหมือนชีวิตป๋าก็ต้องการฝักบัวไงไม่รู้ วันนี้ผมจะได้กินอะไรหรือเปล่าเนี่ยวันนี้
กินแน่กุ้งหอยปูปลามึงอยากกินอะไรอ่ะ
จัดให้หน่อยด้วย
เฮ้ยมาแล้วแซงก็มาแล้วแซงก็มาแล้วน้ำเสียงนี้มาแล้วน้ำเสียงนี้มาแล้ว
เฮ้ยมันต้องเสียงเนี้ยเสียงที่แช่น้ำมาเลยเสียงเนี้ย
อันเนี้ยวันนี้สมมุติว่าถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเมนูอะไรที่แบบอยากให้ผมแบบลองกินดูเพราะว่าวันนั้นอ่ะเชฟโน้ตอ่ะบอกว่า
ที่ไม่ได้ทำบนหลังรถกระบะคือมึงควรจะกินอาหารที่ดีบ้างว่าอาหารที่ดี
นี่คำนี้
วิธีการปรุงอ่ะไม่ใช่ว่าบางคนมันไม่มีศิลปะ
อ่า
ศิลปะ
ไม่เข้าใจ
วันนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยพวกมึงอ่ะไปร้านกูแล้วมึงจะรู้ว่าอาหารอ่ะมันเป็นแบบไหนวันนี้ผมได้กินกี่เมนูอ่ะ
มาละอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลา
แค่นี้เลยอ่ะ
แล้วก็จะมีอาหารรสชาติแบบว่าเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันขม
เฮ้ย
เวลาเรากินคนไทยใช่ไหมกินอาหารเป็นสำรับคำว่าสำรับมึงต้องกินให้มันมีเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันขมมันจะได้ตัดรสชาติกัน
ชาววังเหรอชาววัง
ไม่ใช่ชาววังพ่อมึงก็แดกแบบนี้อยู่บ้านเลยไอ้เหี้ยกูเหมือนซื้อแกงถุงมามึงยังเลือกแกงจืดของทอดเลยมึงไม่คิดบ้างเหรอหรือว่าตอนที่ซื้อไม่ได้ถามตัวเองว่าทำไมถึงต้องซื้อแล้วแม่ง
พ่อมึงก็กินแบบนั้น
autopilot หยิบไป
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ใกล้บ้านกูด้วยแต่พ่อกูนั่งกินกระท่อมสำลักหมดแล้ว
โอ้ยฮะ ไอ้ตัดแกงถุงหนึ่งผัดถุงหนึ่งทอดถุงหนึ่งยำถุงหนึ่งมันเป็นสำรับไงแต่เวลาเรามา
ไปกินร้านอาหารอ่ะ
กินร้านอาหารแล้วก็สั่งกับข้าวโทนเดียวกันหมดอย่างเงี้ย เวลาไปกินเนี่ยมากินร้านอาหารเราใช่ไหมมากินอาหารปุ๊บอะบางคนชอบกินก็สั่งแม่งเหมือนหมดทุกอย่างมันก็รสเดียวในจานแล้วเวลามันกินรสมันจะไม่ตัดกัน รสชาติอาหารมันก็จะไม่อร่อยเท่ากับว่าการที่อยู่สั่งอาหารมีรสชาติทำ texture ต่างกันไง
ฟังมา3 นาทีฟังรู้เรื่องอยู่ 2-3 คำไอ้เหี้ยกูจะตัดยังไงวะเนี่ย
ครั้งที่แล้วมันก็พูดอย่างเงี้ย
เอายังอ่ะหิวแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยว
ป๋าปะโถผมเข้าไปได้ปะเนี่ย
ได้ดิมันกั้งกับตัวลายป่ะนะ
อืม
ดู
ต่างกันไหม
ต่างดิคือกั้งปลาปัวเว้ย
ก้างเลยนะ
ปลาปัวปลาปัวนิวกินี
แล้วมันต่างอะไรกับก้างไทยอ่ะ
ก็มันอยู่ปลาปัวนิวกินีไงไอ้สัตว์
อ๋อไม่เป็นก้างต่างชาติ
เออ
แค่นี้เหรอ
มึงโง่ชิบหายเลย
โอ้ยเอากู
คนเราบางทีก็จะมีอะไรเยอะแยะกันมั้งก็เอาตักกั้งมาเลยเอาตัวนี้ไปเรากั้งแก้วบ้านเราไป
อ่ะ โอ้โหนี่ยมบาลเป็นคนสั่งตายสั่งตาย
ยมบาลยมบาลสั่งแล้ว
สั่งให้ก้างตัวนี้ตายได้เลยอ่ะ
ดูเด็ยมบาล
คิดดูดิ
ด่ากูนะเงินมึงก็ไม่จ่ายไอ้สัส โล 3,500เนี่ยด่ากูทำไม
จริงเหรอ
ไม่จริงมั้ง
เฮ้ยโล3,500เลยเหรอ
เออ
เอา2 โลได้ไหม
พอ แดกนี่ก็แดกไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงต้องกินเลย
นี่คือแบบ
มันดีดมันดีด
ดีนะดิ
เดี๋ยวจับงี้นะ
เออว่ะ
อ๋อ
นี่ตัวนึงจะครึ่งโลแล้วกั้งมันใหญ่มากด้วย
เอ้ยเฮี
พอเลย
ยสับประหลาดชัด
นี่กั้งไทยกับกั้งปลาปัวเราจะกินคู่กันมาเลย
เราเข้าครัว Top Chef นะวันนี้เราบอกก่อนนะว่าวันนี้เราไปพร้อมกันนะ
แล้วไม่มีการเตรียมพอไม่มีการเตรียมไม่มีการเก็บที่โลกอย่างเดียว
เราไปพร้อมกันนะผู้ชมนะเราดูว่าวันนี้เราไปจบตรงไหนนะครับ อันนี้คือครัวที่ขายระดับเดือนละผมว่าอย่างต่ำคือมีเหยียบ10
เดี๋ยวไว้ในมือไว้ในมือ
ล้านหรือ10 ล้านขึ้นไป
ได้
10 ถึง 15 ล้าน
ใช่ป่ะเรามาดูนะครับว่าวิธีการ present หรือว่าบริหารงานของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนกูไม่ได้อยากรู้ว่ากูอยากกินอย่างเดียว
มึงคิดดูว่า
นี่เดี๋ยวต้องลองน้ำแข็งก่อนนะมันจะได้ตลบเราค่อยหั่นมันเดี๋ยวมันกัด
อ๋อคือน็อกก่อนใช่ไหมครับ มีผลต่อเนื้อไหมเชฟ
ไม่มีผลกั้งเนี่ยห้ามตายเกินแบบว่า20 นาทีเราขายอ่ะไม่งั้นเนื้อมันจะหายไปเลยจริง มันเป็นสัตว์ที่มีจุลินทรีย์ในน้ำ
มันหดเหรอ
มันละลายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยรู้เลยว่าแม่งละลายขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
ถ้าใครเคยดูเจ้าสมุทรของเขา
เจ้าสมุทร Channel เข้าไปดู
อะไรของเขาที่เขาตะโกนโวยวายของเขาอะดูฮะ
เชิญครับเชิญครับเขารู้เลยครับ
อันนี้ห้องเชือดปะเนี่ย
ไป
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
อันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับในนี้
เท่าไหร่นะ
-15
ไอ้เหี้ยอีก5 นาทีกูตายห่าเลยนะ
ตายปะวะ5 ที
โอ้โห ตกใจนึกยิ่งกว่าดีเวอร์อีกเมื่อกี้ โอ้โห อันนี้ปออะไรอ่ะ
ปลาเลยมึงอยากให้มึง
มึงตอบกว้างมาก
รู้แล้ว
ปลาตาย
รู้แล้วว่าบ่อปลา
เฮ้ยปลาตาย
เสียหายไหมถ้าปลาตายขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปทอดกินนะ
อย่างนั้นเรียกปลาอะไรนะ
อันนี้ปลาที่เลี้ยงไว้ไม่ได้ปลาเอาไว้ขายมันโดนตัวอื่นกินหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ปลาทุกตัวก็หิวหมดมันไม่กัด
มันกัดกินหมดเลยฮะอันนี้คือบ่อปลาอะไรบ้างเนี่ยหลักๆเชฟ
ปลาเก๋าเนี่ยเอาก่อนมันจะมีอย่างตัวนั้นเก๋ารวงผึ้งอาหารเก๋าตุ๊กแกอันนี้เขาเรียกเก๋ามุก
อันไหนแพงสุดในตู้นี้
ไอ้ตัวจุดสีฟ้าที่คุณตลาดที่ไว้ว่าเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ย
ทุกตัว กระพงนี่กระพงทะเลตัวใหญ่ๆเนี่ย
ส่วนใหญ่จะขายแต่ปลานี่เนี่ยปลาสงวนใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าตังหัวตะคงถ่ายไปกูคงโดนจับ
ใหญ่สุดที่เราเคยเห็นกี่กิโลเชฟ
70-80 โล
โอ้โหเฮียวันหนึ่งแม่งหมดแล้วมึงอันนี้ของปลอมมาแต่ใส่ถ่านนะ
5 ขีด
ใส่ถ่านตรงไหนอะ
ถูกป่ะ
นี
เช็คแน่นเช็คแน่น
่ เช็ค
มีบอกกูนะไอ้สัตว์
บอกกูอยู่ที่ไหน
ไม่ดูกันมั้งไงดูทุกวันไอ้เหี้ย
ปลอมไม่รู้ปลอมไม่รู้
งานสร้างภาพเด็กจริงๆรู้มึงอะ
หาเลยด่ามันดีไหม
กินตัวนี้ดีกว่า
ทำเมนูอะไรอ่ะ ไม่ดูหรอ
เฮ้ย เมื่อกี้ในครัวเขาวอมาเว้ยเนี่ยได้ยินแล้วรองเท้าหายรองเท้าหาย เขาคุยกันบอด้วยรองเท้าหาย
ไอ้เหี้ย มีรองเท้าผัดเผ็ดด้วยเหรอสายนี่ไม่หาเลยกระดาษมันเนี่ยเราได้ครบแล้วนี่ปูกุ้งหอยปูปลาแล้ววันนี้นะอันนี้กิโลเนี่ยป๋า
ตัวหนึ่งมันก็8 ขีดนะ7-8
8 ขีด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออพ่อ
ถ้าเราไปกินยุทธยาไม่ได้ไซส์นี้นะ
ไม่ได้หรอกกูส่งเก็บไว้ในร้านกูเล็กๆส่งไป
ไม่
อ๋อ
กูอยากจะมีคำถามนะชีวิตคนเราต้องแดกไอ้เหี้ยนี่ใหญ่ขนาดนี้เลย
เพื่อเกียรติยศและชื่อ
เพื่อเกียรติยศ
ไม่ได้เพื่อรสชาติ รู้จักเกียรติยศไหม
เพื่อเกียรติยศ
เออชื่อเสียงอยากแดกเมนูแบบไหน
ผมไม่รู้
มันควรต้องทำอะไรกินครับ
ผม
มันก็จะมีเผา
ธรรมดาไปเปล่า
มีทอดต้มยำต้มยำดีกว่า
อะไรที่เชฟคิดว่าโอเคอะ
โอเคทุกอย่างครับอร่อยทุกอย่าง
แต่ มันเยอะนะเผาก็อร่อยใช่ป่ะ
มึงเอาลูกกับพ่อไปใครจับฉลากให้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ามานี่ก็ลูกกับพ่อปูไข่ปูเนื้อไป ตั้ง
เฮ้ยปลาไปแล้ว
แล้ว ปูไข่เดี๋ยวเราจะทำผัดพริกขี้หนูหรือว่าทำนึ่งนมสดเอาให้มึงเลือก
เทียบผัดพริกขี้หนูเราเคยกินแล้วนะ
เคยยัง
ผัดพริกขี้หนูด้วยมั้ง
คุณอยากวัดผมมาร้านตุ่มเหรอ
นี
กูทำอร่อยไม่แม่มันหรอก
่ นี่
สลัดนึ่งต้มยำผัดพริกขี้หนูอันนี้ทำผัดผงกะหรี่ไทยอันนี้ทำเพาะกระเทียม
เขากระเทียมนะ
เดี๋ยวฝากกุ้งด่วนตัวนึงไว้ว่ากุ้งกูอะแม่งมีมัน
เฮ้ยลงมือเองเลยว่ะเฮ้ย
เฮียนี่เชฟจริงไอ้สัตว์ไม่ได้เชฟปลอม
เฮียปกติกินแต่เหล้าเนี่ย เฮียตัวใหญ่มากอ่ะ
บู นี่ดู
โหยไม่เห็นมีไข่เลยโกงปะเนี่ย
มึงดูมันมาเนี่ย
นะ
อ่า
เต็มไปหมดเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
มึงจะเอาขี้มันออกก่อน อย่างเงี้ยปูมันดูดำเดี๋ยวต้องขัดมัน
อันนี้ถือว่าเกรดดีป่ะ
นี่ก็ดีสุดที่มีขายตลาดแล้วแต่พวกนี้มันต้องทำบางทีเราไปทำถ้าเกิดว่าเราไปกินเหมือนที่เราไปทำที่กูบอกว่าให้มึงมาที่นี่ก่อนเลยว่าบางเรื่องอ่ะอย่างเงี้ยมึงต้องเอาออกมันต้องสะอาดในตัวมันมีแต่ขี้โคลนถ้าวันนั้นมึงกินตรงนั้นอ่ะกินที่นู่นนะแล้วมึงไม่ได้ทำอย่างนี้นะเนี่ยมันมีแต่ขี้โคลนใช่ไหมมึงกินได้มึงกินได้แต่มึงแดกขี้โคลนไอ้เหี้ย
แต่มันไม่ได้อ่านนะเนอะ
มันมีผลกับรสชาติไหมพวกขี้
สุขะ
มีไหม
โคลนพวกอะไรเงี้ย มีไหม
มึงแดกดินไม่มีผลมั้งไอ้สัส เหี้ย ไม่น่าถามด้วยเอาขัดนะวะ
มึงลองเดินไปข้างหน้าแล้วก็กินดินดู
แดกขี้โคลนเข้าไปไอ้เหี้ย
เชี่ยทำไวมากอ่ะ
คนทำทุกวันไอ้เหี้ย
ไม่เป็นเชฟจริงนี่หว่า
ไม่ดูไม่เป็นจริง มีแต่มันเป็นก้อนนะ แต่เราจะทำเป็นต้มยำไงครับ
เอ้ยอันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดเฮ้ยนี่ไข่มันเหรอ
ครับ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เราจะทำข้าวเสร็จภายใน10 นาที
จริงปะเนี่ย
นี่
บ้า
แต่ถือว่า
เฮ้ยเหมือนเขาตื่นแล้วเว้ยเขาสตาร์ทแล้ว
เฮ้ยเหมือนเขาตื่นแล้วตอนนี้เหมือนเขาตื่นแล้วอุ้ยเหี้ยกี่กระทะวะเนี่ย
วันนี้ต้มยำกุ้งผัดผงกะหรี่เร็วๆช้ากูตื่นแล้ว
อันนี้ทำอะไรทอดปูเหรอเชฟรส
พวกนี้เวลาทอดต้องไฟแรงๆหน่อย
อันนี้คือเมนูอะไรเนี่ย
ปูผัดพริกขี้หนู ไป ตั้งมาเลย นะ
ปูผัดพริกขี้หนูนะครับผมอันนี้ไฟลุกป่ะ
ไม่
ต้มยำครับใส่มะพร้าวเข้าไป
สองลูกน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวสองลูกมีเรื่องไหมต้มมะพร้าวที่ไหนมีไหม
นี่มะพร้าวอันนี้มาจากนคร
นครชัยศรี
นั่น
ทำไมถึงเลือกนครชัยศรีอ่ะ
ก็ส่วนรู้จักกัน น่าจะหวาน
อ๋อ ไม่มีใส่น้ำเชื่อมอะไรเพิ่มนะ
เดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวดูดิ
เนี่ยคนที่มึงมันพวกแบบว่าสายดาบ
<laughs> สายด่า
ว่าเนี่ยเวลาเขาต้มยำกุ้งแล้วมึงจะกุ้งแม่น้ำใช่ป่ะพอมึงใส่กุ้งลงไปปุ๊บอะ มันจะข้นเลย
มันออกเหรอ
เราก็ใส่ลงไป
แค่นี้เลยเหรอไม่ใส่นมข้นเหรอ
ใส่ที่นมข้นเปลืองเลย
เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรเชฟ
โอ้แบบผงกะหรี่ไง
แล้วกะหรี่อ่ะไม่ได้โทรเรียกมา
พวกมึงก็ปล่อยมุกเนี้ยแล้วก็เอาแพะมาเป็นกู
<laughs> รู้เยอะจริง ไวมากอ่ะ
นี่มันของไทยเราไม่ได้ขายแต่เราแต่เต้าเจี้ยวของจีนไม่ได้เต้าเจี้ยว
อ๋อที่เรากินของแม่เรากินนี้เลยนะ
ใช่ก็อยู่แม่ประมาณนี้แหละไฟ
เมนูต่อไปอ่ะ
โอ้ยเล้ง
ไฟเหรอมีไฟเหรอ
มีดิ
กายกรรมอีกแล้วเหรอ
พอได้อ่ะ
พอได้อ่ะ <laughs> พอได้อ่ะหอยอะไรอ่ะ
หอยนางรมไง
อ๋อไม่มีหอยนางรำเลยก่อนเลยเหรอ
พอเถอะพ่อ
<laughs> พอเดี๋ยวพ่อ
รีบทำมารีบไปแดกกันเถอะ
<laughs> กั้งทอดกระเทียมนะครับกั้งครับ เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้ข้าวผัดที่พี่โอ๊ตบอกป่ะเนี่ย
ใช่เห็นไหมข้าวกระโดด
เฮ้ยข้าวกระโดดข้าวกระโดด
กระโดดแล้วไม่ต้องไปที่ไหนหรอก
โอ้โห ผมนี่ขึ้นเลยฮะ ปริง
ติงอะไรวะติง
น้ำมันโคตรไวอ่ะ
ไวจริง20 นาทีนะอีกกี่เมนูเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 เมนูกับ20 นาทีโอ้โหอันนี้คืออะไรหมูกระทะเหรอ
ไม่ใช่หม้อเกาหลี
อ๋อ บอกตามตรงว่าปกติเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยเราจะไม่ขอกินฟรีนะแต่ว่าวันนี้ขอ
ต้องขอฟรี
ไอ้สัตว์
เพราะว่าตังค์ไม่น่าตังค์ไม่น่าพอ
ไอ้สัตว์ตับแตกกันมึงเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ฮะ
ดูดิ
บอกตามตรงว่าตอนนี้กูไม่รู้ว่าจะแดกอะไรก่อนดีนะครับผมโหดมากผมควรเริ่มต้นจากอะไรดี
อันนี้ดูเว้ยวัยรุ่น
ดูฮะ
อันนี้ฮะกันเชียงปูก็ใส่ไปดิ
อันนี้คือทำเองป่ะ
ทำเองดิข้างๆมันเป็นนี่阿拉斯ก้าพอหรอกกับเนื้อกุ้งเอาช่างกล้องครับแดกครับผ่านกล้องกันเล่นผ่านเล่นว้าว
รู้มากจริง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหอยจอแม่งอร่อยชิบหาย
ไม่มันอร่อยนี่มันก็อยู่ว่าเราทำแบบไหนบางคนเขาทำเขาใช้มันลงไปมันทีมันเลี่ยนกินมันไม่เลี่ยนน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นบ๊วยมันจะเปรี้ยวเค็มบางคนก็ทำหวานกิน
น้ำจิ้มหวาน
ไม่ไหว
กับจ้อเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างไม่รู้อันมันคือกลิ่นอะไร
ช่วงจี
หรอ
ลูกผักชี
อ๋อ
เขาจะดับกลิ่นมันหมูกับกลิ่นปูเนี่ยเขาใส่ลูกผักชีพริกไทยต้นหอมอะไรพวกนี้เป็นหลัก
เราก็เลยได้กลิ่นนั้นถูกป่ะ
ใช่
อันนี้อะไรกระพงขาวเหรอ
แดกเข้าไปสิหาสัก1,400บอกกระพงขาวเลย
แล้วเขาแล่มานิดเดียวนะแค่เปิดข้างๆ
เราไม่สามารถถ้าเกิดเราเปิดเนื้อเยอะน้ำในเนื้อปลามันจะออกนโยบายของมันอ่ะมันต้องหายวับนุ้ยหายวับรู้จักไหม
จริงเหรอบ้า
เดี๋ยวเข้าไปดิ หายวับหายวับ ตอนที่มันหายมันกดไปมันจะเป็นชิ้น
มันจะแหวกออกเลย
เรากินสิ่งนี้เพื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงดูดิมึงดูสีมันเนี่ยปลาเนี่ยมันเนื้อมันจะใสอย่างเงี้ย
เนื้อขาวใสมากเลย
แต่มึงดูอย่างเงี้ยมันจะใสก็ขาวมันคือขาวกระพงอ่ะ เห็นไหมแล้วเมื่อเรากดไปอ่ะมันเป็นริมอย่างงี้แลกออกจากกันจึ๊กละเอียดนิ่มนวลถูกไหม
ทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ย
ไปที่พันปลาแล้วเรานึ่งอ่ะเราไปผ่าบ้างชาวบ้านจึ๊ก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 น้ำในปลามันก็จะไหลออก
อ๋อ
เข้าใจยัง
เดี๋ยวขอลองดูดิ
เราต้องกินผักมีช่วยเสริมรสหน่อย ต่อไปเราจะเป็นอันนี้นี่ปกติไปกินอ่ะไข่คนทอดอ่ะแต่ว่ามันทอดเป็นตุกนี่มันนิ่มอ่ะมึงกินนิ่มไม่นิ่ม
คือปกติที่เขาทอดมันจะแข็งใช่ไหมที่เจ๊บอกเมื่อกี้
เชื่อกู ดอก
อ๋อมีพริกไทยสดด้วย
ไม่เผ็ดเราข้าวไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดจริงด้วย
ถือว่ามันหอมอ่ะมันยังอยู่
อันนี้มันหอมเลยเนี่ย
รากผักชีอันนี้พริกไทยพริกขี้หนูถั่วนะ
ผมมันหอมกึ๊บเลยอ่ะ
มันต้องหอมอึ๊บงั้นนะ
เฮ้ยอธิบายยากเลย
มันต้องหอมแบบหอมเวอร์แบบเวอร์เลย
เฮ้ยอันนี้แม่งเวอร์จริง
จานมันยังเต็มเลยเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ลูกแมวนะเนี่ยไม่ใช่กุ้งนะ
กล้ามเนี่ยมันนี่ดูกล้ามนะ test กล้ามกุ้งไหม test กล้ามก่อน
ปูอัดปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ปูหิมะปูหิมะ
ปูหิมะนี่จัดๆเอามันเจาะที่หัวมัน
ผมต้องกินยังไงก่อนเนี่ยเอาดีๆเชฟทำให้หน่อยดิ
ได้
คิดดูเดี๋ยวเฮียมาแดกร้านเขาต้องให้เขาทำให้กิน
แล้วเชฟถามกูต้องป้อนให้มึงกินด้วยไหม
โอ้โห
แน่น
ไอ้ที่อันนี้สุดตีน
นี่มันอยู่นี่ไง
โอ
มันกุ้ง
้ ยเหี้ยแล้วแม่งสุกพอดีเป๊ะเลยอะ
มาคลุกกับเนื้อกุ้ง
ไอ้เหี้ยดูเนื้อกุ้งดิ
ให้น้ำนี่มันมีรสชาติของมันกุ้ง นี่แต่กุ้งตัวใหญ่ไปหน่อยกูไม่น่ากุ้งตัวใหญ่หรอก
อ๋อ มันก็เลยใส่ไม่ได้ โอ้โหไอ้สัส
เมื่อกี้กูทำรสชาติแล้วนุ่มนวลหน่อยเป้อะไอ้ที่ไม่เหมือนกันเว้ยนี่มันรสหวานน้ำตาลไม่ใส่เห็นมั้ยเห็นอยู่ไม่ใส่น้ำตาล
ไอ้เหี้ย แล้วมันหวานจากอะไรอ่ะ
มะพร้าวไง
คำนี้ครับเมื่อกี้เขาบอกนะครับดูอะ
นี่ไง
กูต้องแบบนี้
อ๋อแล้วไม่สุกขนาดนั้นด้วยใช่ป่ะ
ไม่ได้ดิสุกมันก็ไม่อร่อย
แข็งใช่ป่ะ
ไอ้ที่มันไม่ได้จริงนะเดี๋ยวมาหาทะเลนะห้ามเลยนะโอ้คุกนี่ไม่
ไอ้เหี้ยมันเด้งมากอ่ะเด้งขนาดเป็นโคโยตี้คือมึงดิ้ง
โคโยตี้
<laughs> ผมขอคำนี้เลยนะเต็มๆนะ
อ่า
แม่งเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่น้ำข้นที่เราเคยกินกันอะ
เชฟไม่ได้ใส่นมอะไรเลยใช่ป่ะ
กูใส่เกลือน้ำมะนาวน้ำปลา
แค่นั้น
มันก็กูตัดพอเดี๋ยวมันอร่อยเกินเว้ย
ใช่
นี
เฮ้ย
เฮ้ยแต่น้ำ
่
มันเป็นน้ำมะพร้าวอ่ะเป็นน้ำมะพร้าว
แม่งกลมมากน้ำแม่งกลมแล้วมีเปรี้ยวมะนาวออกมาใช่ป่ะเออ
ไหวเหี้ยแม่งโหดมากเลยอะไปลอกสูตรใครมา
เข้าสูตรใครอีกอะคนอื่นมึงเคยเห็นใครทำหรือยังเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปพี่จะต้องมาก่อน
ผมขอกินคำนี้คำเดียวนะ
เดี๋ยวไป
ผมไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนเลย
แป๊บเดียว เอาเดี๋ยวไป
โอ้โหไอ้เหี้ยมันแบบไอ้บ้องใหญ่ๆอะที่เราเคยกินปกติมันจะแข็งๆป่ะ
อืม มันจะแข็งมันจะแข็ง
อันนี้เหมือนน้ำต้มยำมันซึมเข้าไปหน่อยนะด้วย
ปัญหาคือมันเวลาทำเนี่ยถ้าเกิดไซส์เงี้ยเราจะไม่ผ่าเนื้อนะถ้าเราผ่าบ้างอ่ะกุ้งสุกเร็วไม่สุกเร็วแหละน้ำรสชาติกุ้งมันออกไปหมดรสชาติ texture มันไม่เหลืออันต่อไป
อันต่อไปคืออะไรครับ
ผัก
อันนี้คือถ้าตามหลักเนี่ยคะน้าน้ำมันหอย
ป่วยเล้งผัดน้ำมันหอย
ป่วยเล้งป่วยเล้ง
มึงก็ไปคะน้าตะ
<laughs> ทำไมถึงอยากให้กินเมนูนี้ครับทำไม
มันขมมันติดขมนิดนึงแต่เวลากินไม่รู้หรอกปกติกินมันรสแบบผัดผักรสเดียวอ่ะ
อืม
นี่มีหอยแบบปุ๊บปั๊บนิ่มปุ๊บมีน้ำรสเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันรสมันไม่เปลี่ยน
มันก็ไม่ขมขนาดนั้นนะ
ไม่ขมรสมันเข้ม
อ๋อเมื่อกี้ไงเขาบอกว่า
รสมันเปรี้ยวจัดมันต้องตัดนี้ก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นนู้นไม่ขมหรอกหอยนางรมอ่ะเวลาไปเจอป่วยเล้งมันก็เหมือนกับกินกระถินแต่รสมันอ่อนกว่ากระถิน
ขมแหละแต่ไม่รู้
อืม
อันเนี้ย
after ปากเลยไปกินข้าวอื่นได้
โอ้โห
นี่พี่ก็ไม่เรียกจานหรอกพ่อเชฟเว้ย
อ๋อ ล้างปากเหมือนล้างปาก
อยากปาก
อ๋อก่อนไปกินถ้วยอื่น
นิ่มเข้ม
เป็นเรานี่ไม่รู้จะเลือกกินอะไรก่อนเลยนะเนี่ยปกติ
ตอนนี้ความจริงกินอะไรก็ได้เลยอันนี้มีหอยเลยว่าไป
เออแล้วหอยแม่งเด้งปึ๊บเลยอะ
พอเห็นนะลวกน้ำ3 วินาที
เออผมเห็นแล้ว
คนถามมาไอ้
มันต้องแม่นอ่ะ
เชฟบอกว่า
ทำยากสุด
จริงมั้ย
มันบรรดาทำกับข้าวเนี่ยอันนี้ที่พลาดยากสุด
ทำไมอ่ะ
จังหวะไฟไม่พอดีจังหวะปรุงไม่พอดีอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่พอดีมันจะชัดเจนกับการผิดพลาดผักมันสุกเกินไปมันก็เหนียวเลย
อ่ะ
อ๋อ
มันไม่เหนียวพันไหมมันก็เห่าเฉาดำอีกทิ้งไว้นี่15 ทีทำไมผักไม่ดำ
อ่า
เอาไม่เห็นเหรอไม่คิดเลยมั้งเหรอพ่อ ผักดำอีกเหี้ยไม่ด่าเขาบ้างมาด่ากู
กูไม่ใช่เชฟกูมากินเฉย
กูก็ไม่รู้เนี่ย
เอามาข้าวผัดเราหนัก
มาข้าวผัดในตำนานนะครับข้าวผัดปูในตำนานครับอันนี้เป็นข้าวผัดของเชฟโน้ตนะครับ
ๆอ่า
อยากดูดีก็ใส่ปูไปหน่อย
อ่า
เนื้อร้อน
ให้เอาภาพหน่อยเอาไปพวกน้ำก็ล้อข้าวผัดไข่
ไม่
เล็กไปเล็กไปเล็กไปนี่เล็กไปเอาไป2
อีกเออ
อันเลยตัดดิ
ลบข้อคอรหาแล้วนะไม่ใช่ข้าวผัดไข่ละ
แป๊บหนึ่งนะเจ้าคอนเทนต์ไปถึงไหนเนี่ย ตอนนี้นะครับเราถ่ายไปโชว์โอ๊ตนะครับว่าเราได้กินข้าวผัดปูจ้า กันเชียร์เต็มๆไอโอ๊ต
แล้วแต่ว่าคนชอบเค็มไม่เค็ม
จริงๆไม่ต้องเลยก็ได้ก็บอกตรงนะข้าวแม่งแบบ
คุณเรียนเจ๊ป้อมมากดข้าวเงี้ยมาเลยสอนกูมา
หรอเพราะ
เออข้าวผัดเชฟป้อม
ผมไม่กินเชฟป้อมไง
เหมือนเลยข้าวเม็ดเลยเม็ดอย่างเงี้ยนะ
เมื่อกี้ผมสังเกตวิธีทำของเชฟตรงไหนวะเพราะผมดูคลิปเชฟป้อมทำข้าวผัดเขาจะใส่เขาเร่งไฟปุ๊บเขาใส่ต้นหอมแล้วเร่งให้มันหอม
หรอ
คั่ว
นี่ไม่เขย่าหรอก ตั้งกระทะคุยแล้วหมุนไป
แต่ไม่เขย่านะ
ไม่อยากว่า
เลิกแล้วเขย่ามันโบราณนี่ ใครก็จะไปยกกงยกก้าวเล่นเวทไอ้เหี้ยโบราณตอนนี้คนมาเชฟรวยหมดแล้วไม่ใช่เล่นเวทกันแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้น้ำปลาพริกนี่คือแบบตามฉบับเลยว่ะครับ
สบายสบายง่ายๆหอมแดงกระเทียมพริกขี้หนู ใส่ไปอร่อยเลย มีข้าวแล้วมึงนี่เลย
ปึ๊บ
ของมือถือเลย รสไทยนะ
อันนี้ใช่เลยรสนี้เลยรสนี้เลย
อืม
แบบไทยอ่ะคือเหมือนถ้าเป็นจีนอ่ะมันจะข้นกว่านี้ถูกป่ะ
มันจะข้นเลยแล้วมันเป็นกลิ่นนม
แล้วไม่เป็นครีมครีมเลยอ่ะ
พริกเผาครีมเลี่ยน
สุดตีน
1 2 3ไป
ดีใจที่ไม่ต้องแกะ
เฮ้ยทำไมเนื้อมันเป็นแบบ
เส้น
ทำไมอ่ะ
ปูขาวแล้วที่สำคัญคือเวลาคุณไปทำอ่ะที่กินอะไรเป็นก้อนๆอ่ะเขาทำสุกไว้ก่อนแล้วก็มาเสิร์ฟ
ได้อ่ะ แม่งเลยคำว่าสดปีกอะเอาตรงในชีวิตนี้ผมว่ากินสดๆอะที่แบบประมงบ้านพี่แม่งดีแล้วนะไอ้นี่แม่งคือแบบ
มันปรุงไม่เหมือนกันมันปรุงไม่เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
แม่งเป็นเนื้อปูที่แบบเป็นเส้นๆอะ
นี่น้องวัว
เส้นแล้ว มันหวาน
เอาละกั้งแล้ว
ไอ้นี่มันก้างปลาปัว
มันจะสีแตกต่างเพราะก้างไทยมันสีขาว
ของไทยเนี่ยรสชาติชัวร์สุดแล้วมึงกินไทยก่อนวะ
อันนี้คือไทยหรือปลาปัวปลาปัว
ไทย
ไอ้เหี้ยแม่งหอมไอ้ซอสนั่นอะไอ้ซอสดำๆอะที่ผัดไปอะ
น้ำปลาน้ำตาลน้ำมัน
แค่นี้เหรอ
ไม่เห็นหรือตักอะน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันแค่นี้ไม่มีอะไรเลย
แล้วลงไปแป๊บเดียวด้วยนะปุ๊บขึ้นกูถ่ายเกือบไม่ทันอ่ะ
ไม่มีรสด้วย ก็เหี้ยตรงนั้นก็มีแค่นั้นมึงไม่เห็นเหรอ
ทำไมไม่รอกันบ้าง
ไม่เขาไม่กินอันนี้กันเหรอ
ก็แล้วแต่คนกิน
กินได้อร่อยเลยมันจะเพลินๆอ่ะ
ได้ มันเพราะแต่นี้เนื้อมันดีเรื่องของเรื่องอันเนี้ยก้างมันเป็นก้างที่เนื้อข้างจะดีเราแกะมาให้อย่างเงี้ยมึงปลาปูเลย
เนื้อแม่งเด้งดีว่ะ เนี่ยเหรอ
นี่เรียกก้างหลังไข่นะก้างหลังไข่
เหรอ
เหมือนกันอะ
เนื้อมันกึ่งกุ้งกึ่งปูนะ
อันนี้ ผมว่านิ่มๆกว่าของไทยเด้งกว่า
ของไทยจะเด้ง
คนบางคนอะเขาถามว่าทำไมมึงจะต้องแดกแพงๆอย่างนี้ด้วย
เนี่ยเมื่อกี้สมมติว่าถ้าผมถามเลยนะทำไมกูต้องแดกแพงขนาดนี้
พอวันหนึ่งอะพอมันไปถึงจุดหนึ่งนี่ไม่ได้บูลลี่เลยนะจุดที่คนมีเงินนะทำงานประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเขาอยากจะกินของที่เขารู้สึกว่าเขาแบบมีความสุข happy เมื่อกี้ปลาอันเนี้ยอร่อยอะมึงก็ไปแดกปลานิลนะ
happy เหรอ
บอกเฮียแม่งอร่อยกว่าวะเพราะเงินไม่ใช่ปัญหาแล้วทำไมต้องแดกอันนั้นนะทำไมต้องแดกปลานิล ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหามันก็แดกอันนี้ก็ได้
อ่า
พาบางคนนะเขาคนตลาดบนเขาเราไม่ทำแบบว่าเชิดชูมีตังค์ไม่ใช่นะแต่คือเราขายประสบการณ์แล้วหลังที่เราทำแล้วเราขายประสบการณ์ว่าเวลาอยู่ไปกินอาหารทะเลปลาผมก็น้ำปลาอาจจะปูนึ่งแค่นี้มาที่เหลือไม่เหลือที่แล้ววันนี้ร้านเราไม่ได้ขายแบบนั้นเลยเราขายเนี่ยร้านเราเนี่ยมา10
อืม อืม
คนมานั่งทุกคนคือ family
อ่า
มีคนจ่ายกันคนเดียวนะคนที่จ่ายกันคนเดียวเขาอยากให้10 คนแม่งมีความสุข
อ๋อผมเข้าใจ
เราขาย experience นี้เราไม่ได้เชิดชูเงินไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่ามันคือ
อ่า
experience ของเราเราตอบแทนเขาก็ไม่ได้บอกเราขายถูกกว่าภัตตาคารทุกภัตตาคารในเมืองไทยนะ
อืม
ภัตตาคารขายแพงกว่ากูทุกร้านนะ
ตัดราคาป่ะ
ตัดเฮียคน
<laughs> มึงไม่เข้าใจเหรอกินเพื่อเกียรติยศ
กว่าจะประสบความสำเร็จนี้ยากไหม
ไม่ยากหรอกมึงต้องมีคาถาเว้ย
อยู่ที่อะไร
ถ้ามึงเหนื่อยป่ะคนถามเหนื่อยป่ะมึงบอกเหนื่อยนะปัญหาเดียวคือมึงทำสิ่งนั้นได้เงินมากไม่พอถ้ามึงทำแบบกูได้เงินเท่านี้ยึดแม่ใครบอกเหนื่อยไม่รู้ไม่เหนื่อยได้เงินอย่างนี้ใครเหนื่อยเฮีย
เออเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งอีกมุม
ไอ้ตอนที่มึงทำอ่ะมึงต้องทำให้มันเปลี่ยนความรักของมึงเป็นเงินที่มากพอเลี้ยงดูตัวเองถูกป่ะ
ไม่ว่ากับอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ไม่งั้นมันจะ
งั้นมึงก็จะท้อใจตรงเองคนเดียวใครจะไปเปลี่ยนความทุกมุ่งมั่นของมึงได้อะ
มัน แล้ว ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนได้ไหมสมมติแบบไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยว่ะ
ก็เปลี่ยนจากใจมึงเองอยู่แล้วไงมึงก็หาธุรกิจที่มึงทำดิคือคนเราโดยส่วนมากที่บอกว่าเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเงี้ยคือกูว่ามันคงอาจจะไม่สนุกหรือไม่มันอาจจะไม่สนุกอะไรบางอย่างปัญหาโดยส่วนมากถ้าเกิดทำการค้าหรือส่วนตัวก็จะเป็นเงินทองเนาะมึงต้องยอมรับความจริงก่อน
หรือว่ากำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่าง ได้ผลตอบแทนไม่มากพอ
ก็ใช่มึงทะเลาะกับเพื่อนบอกทำธุรกิจไม่ดีไม่สนุกอย่างนี้ก็เงินไม่พอเพราะเงินมากพอก็ไม่ทะเลาะกันหรอก
อ่า
อะไรพูดกันตรงๆอะไม่อ้อมแบบเราเป็นคนพูดตรงๆนะก็ทำให้มันสโคปมันใหญ่หน่อยโอกาสโตสูงหน่อยมันก็มีโอกาสที่จะเดินถ้ามันเดินไปข้างหน้าได้มันขยับได้มันก็ไม่เหนื่อยหรอกทุกคนเกิดมาสู้เหมือนกันหมดอะ
ถ้าเรารู้สึกแบบเซ็งหรือเหนื่อยหรืออะไรแสดงว่ามึงกำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินที่มึงได้แหละ
มึงก็ ใช่ ได้ที่มึงได้มันก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองใหม่เป้าใหม่ขยับธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปทางนี้ไหมคือกูไม่ใช่คนโอ๋คนเพราะว่ากูจะไม่เคยโอ๋ตัวเองกูยี่กูยำจูเต็มที่
<laughs> สายเด็ดสายซาดิสสายซาดิส
กูชอบความซาดิสเจ็บมาเดี๋ยวสู้อะไรอย่างงี้ประเด็นคือว่ามึงทำอ่ะมึงต้องไม่ลืมวันที่มึงเริ่มเว้ยเวลาที่มึงเจ็บปุ๊บอ๊บแล้วแบบโอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วบอกคนอื่นเนี่ยถ้าเอามึงแม่งหมาหมอบเสืออย่างกูเหี้ยเจ็บต้องเงียบเจ็บต้องเงียบก่อน
อ่า อ่า หมา
เจ็บเงียบปุ๊บเดี๋ยวกูแก้ได้เดี๋ยวก่อนให้โอกาสคิดดูดิ Google เปิดเข้าไปไอ้สัตว์ทางรอดอย่าไปถามใครเขาถามใครเขาเขาก็ปูยี่ผู้ยำใจมึงอีก
แม่งกลายเป็นว่าเราไม่มั่นใจเขาบี
ก็เหมือนกูยี่ผู้ยำใจมึงอะถูกป่ะมึงเปิด Google ในทางรอดมึงต้องเชื่อตัวเองก่อน
อืม
อ่า
ไอ้เหี้ย Google คือไม่มี
กี่ปีร้านนี้
ตอนนี้5 ปีก่อนหน้านี้3 ปีกูเนาะก็8 ปีกูเนาะก็จากศูนย์มาเลยจาก30,000จาก30,000ฮะ
30,000
30,000อะสตาร์ทเงิน30,000ในห้องนอนคอนโด
ฟังไว้นะครับสตาร์ทจากเงิน
อืม
30,000 ในห้องนอนที่คอนโดนะ
ในห้องนอนคอนโด
ทำปูไข่โดย
ทำเข้ามาเมียอยากแดกแล้วเปิด
Google
Google แล้วทำไอ้สัตว์นี่
เมียอยากแดกนะครับปูไข่ดองแล้วก็เปิด Google เพื่อทำให้เมียแดก
เมียไลฟ์เฟซบุ๊กเมียเฟซบุ๊กอวดผัวว่ามันเป็นเจ้านายกูเป็นทาสทำให้มันแดกไอ้สัตว์เพื่อนขอซื้อไอ้ขายปูดองชีวิต
อ๋อ ไม่คือแม่งขายดีเฉยเลยเหรอ
ก็ใช่ไง
ขายได้มากสุดปูดองตอนนั้นเท่าไหร่
ตัวเยอะเนี่ยมึงไปฟ้องลูกอีกขายเยอะ
หวงเลยดิ
เมื่อก่อนมีเป็นร้อยล้าน
ปูดองอ่ะ
ตอนเมื่อก่อนมันโชคดีเมื่อก่อนมันไม่มี Lalamove LINE MAN อ่ะมันไม่มีโลจิสติกหรอก พอมันไม่มีเรา
เราไม่โดนหัก
มันพอมันไม่มีปุ๊บอะเราก็เปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจเลยแบบยี่ปัวซาปัวแบ่งเขตโน้นเขตนี้ส่งจังหวัดนี้จังหวัดนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ขายได้เยอะแล้วตอนนั้นไม่มีคนทำเลยเราทำคนแรกเลยที่เป็นออนไลน์
อืม
มันก็โชคดีอะคนทำคนแรกไอ้เหี้ยมันดับบุญกรรมมาพระดวงให้มาไอ้สัตว์จะไปบอกเก่งได้ไงอะอยู่ดีทำปูดองเขาไม่มีไอ้เชื่อ
อ๋อ เออเนอะ ไอ้เหี้ยมันมาจังหวะอะเนอะ
มัน จังหวะโลกมันให้ฟ้าให้มา
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องพร้อมมารออ่ะ
พร้อมเลยผมสู้ไม่โอ๊ยไปเถอะผมไม่นอนตั้งกี่ปีเป็นปีอะ
จริงเหรอ
ไม่ได้นอนเลยเหรอ
นอนตอนตี 3
นอน น้อยอ่ะ
อ๋อนอนแล้ว
ตอนตี 3ตื่น7 โมงอะเร็วสุดอะ
ไอ้เหี้ยไม่ง่ายจริงว่ะถ้าใคร
อืม
ไม่
อยากประสบความสำเร็จนะ
ง่ายหรอกแต่มันก็มันดีตอนที่มันเล่าฟังก็เหมือนแบบโมได้ วะไอสัตว์เมื่อก่อนแต่สภาพเนี่ยไม่มีใครจะรู้จักกูบ้าง
เพราะมันทำแล้วไง สภาพ <laughs> ผมบอกตรงๆนะตั้งแต่เราเปิดคลิปมานะ
อืม
จนถึงไปทำจนถึงนั่งกินจนถึงพูดอย่างนี้นะมึงคิดว่าแม่งจะจบอย่างนี้ไหม <laughs> แม่งไม่มีทางไอ้เหี้ยป๋าทิ้งท้ายอีกอย่างหนึ่งได้ไหมอยากทิ้งท้ายแบบซาดิสซาดิสหน่อยคนที่แบบว่ากำลังเจ็บปวดอะเจ็บปวดอยากประสบความสำเร็จกำลังสู้อยู่ขอแบบซาดิสสไตล์ป๋าหน่อยทิ้งท้ายหน่อย
อะไรวะ ถ้ามึงดูนะแล้วมึงไม่ทำนะแล้วมึงฟังแล้วมึงไม่คิดนะมึงก็ไปตายซะ ดูเนี่ยคิดคิดคิดก่อนเปิด Google ทำอย่ามาบอกว่าไม่มีเงินนั่นมึงคำกอบของใจมึงเพื่อจะทำให้ชีวิตมึงยังทนอยู่กับกองขี้ของมึงได้มึงต้องบอกว่าไอ้เหี้ยไม่มีคนก็ไม่มีเหมือนกันแต่มึงต้องเริ่มจะทำก่อนแล้วมึงจะประสบความสำเร็จเชื่อกู
ขอบคุณครับเอสมึงคิดว่ามันจะจบอย่างนี้ไหม <laughs> แต่เปิดขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงคิดว่าจะจบไงไอ้สัตว์มึงคิดว่าจะจบไงไอ้สัตว์ จริงๆไม่ได้
นี่จบแล้วยังเนี่ย
จบแล้วพอแล้ว
จบได้แล้วจบได้
จบแล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วเอ้าบ้านปูไข่ครับก็โทรมาจองเองแล้วกันดูขนาดนี้เฮีย
จบแล้ว